All that's left is a window to my soul. Come and get it.
โอเคครับ เอา save option เอา เราก็มาต่อกับเกม Far Cry สาม นะครับ โอเค เฮ้ยเราโดนทุบหน้านะครับ อ่า พี่วัสลีนมาแล้ว แหม มึงเต้นหรือไงฮะ อืม เต็มหน้ากูเลย ว้าว give you thing I hum อืม หืม I'm ask you question what give that ring หืม Krista Sitara give you that ink My sister give you that ring ink her you think that make you one of us Pa never gonna drive Beret sister school right did your brother Grant พี่ชาย Grant fuck you you angry นายโกรธเจสันอ่า you นายโกรธ ฉันเข้าใจมัน mean without family ครอบครัว โอ้เฮียเฮ้ยตอนนี้ทำเวลา will do anything เวลาทุกๆอย่าง ไม่ไม่ไม่ได้โปรด คุณเห็น about love one รักหนึ่งร้อยใช่ มึงจะพูดอะไรไปไหนวัด what what the fuck อืม อืม ช้อย อืม บ่นไปเถอะ กูแปลไม่ทันเลย
Anyway, this lighter really sucks. You know, so much for poetics.
มามีคืนไฟแช็กด้วย
I can see trying to wake you up. It's not gonna be the clearest to my show,
เมียกู โอเค ไม่ร้องไห้นะ โอเค มันโอเค
Jason.
เจสัน it's we are to God man to totally beautiful that you willing to die
You're willing to die.
one love you give this over some privacy เจสัน เจสันไม่ เจสัน ไม่ไม่ ไม่ เจสัน โอ้โห เอาเอาเฮ้ย เอาเอาอยู่ดีสว่าง อ้าว เจสัน โอ้โห โอ้โห บ้า ลิซ่า ฉันมาแล้ว เจสัน แล้วจะให้กูไปทางไหนนะ เธออยู่ไหน โอเค
I gotta shoot the pipes.
อืม อะไรวะเนี่ย
There's fire everywhere.
ไปดิ อยู่ทำมะเขือแล้วสองนาที อยู่ทำห่าอะไรแล้ว ไป เอาหลงทางอีกเมากาวแล้ว ไอ้ซ่า I can see ฉันเห็นประตู เอ้า เปิดได้ไหมน่ะ อ้าว ต้องยิงอีก สัตว์เอ้ย ต้องให้กูมาดูนี่นู่นนี่นั่นอีก Help ช่วยด้วยเจสัน I getting closer. โอ้ เกือบไม่เห็นแล้ว หนึ่งนาทีกว่า
I can't take any more of this heat.
I can't take
Shit!
บ้าเอ้ย คริม คราม Help เจสัน เอ้า
Stay calm, Lisa, I'm coming!
เอ้า มันก็ไม่ได้เป็นไรจะกลัวหาอะไรวะ โอ้พระเจ้า took Oliver anything about โอ้โห โอเค go ไป have ฉัน ฉันมีไอเดียแล้ว โอ้โห เมียวิ่งอย่างแรกนะครับ โอ้โอ้โอเค โอ้โอ้โอ้ no no I can do it this
It's the only way down, come on!
เจสัน โอ้ โอ้ my god อืม ไปอ้ายโอ้ ใจเย็น โอ้ Are you okay เธอโอเคไหม I think so ไม่เป็นไรมาก
Over there! That truck!
ตรงนั้น รถ truck
He's out in the open! Going after him! Take out the vehicle!
โอเค ลิซ่าโยได้เธอขับ
Try!
โอเค ไปดี
Damn it, it won't start.
มันไม่สตาร์ทอะ spacebar สมัยโอ้บ้าเอ้ย let's go เจสัน ไปเลยเจสัน โอเค Wow, did you see the explosion?
Something exploded!
โอเค ยัด อืม เอา ไม่ทัน อืม อืม I can do this uh doing fine โอเค อืม What are you doing shooting them Jason at them เข้าป่าเลยเหรอ ยังไม่เลิกตาม เอ้า ใจเย็น อย่าทำร้ายกัน ยัด ยัดเข้าบ้อง เอ้า ไม่เข้าอีก นึบ ตึบ โอเค โอ้ my god โอ้ my god โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า faster ไปเร็ว เซโว to the cop อืม อืม
Why did you turn off the truck?
No! It died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
อืม
What does that even mean?
Even mean โอ้โห ลิซ่า checkpoint เชสแล้ว
They're in front of us! Jason in front!
เจสัน in front มาข้างหน้า อืม ยิงสักทีก่อนไป ชนแม่งเฮ้ย อืม เอ้า ลิซ่ากากว่ะ เป็นกูกูขับชนไปแล้ว อืม faster เร็วขึ้น เร็วขึ้น ใช่ โอ้ ใช่ โอ้ แม่เยอะเลย Where is it เห็นมันไหม You think almost begin kill
Being killed or sold into slavery is fun.
Hey, Lisa, calm down.
ลิซ่าใจเย็น
Okay,
มันฝันร้าย
fixing this.
Listen fixing
Follow her to some place called
bunker about Keith Daisy
What about Riley?
About Riley I don't know ฉันก็ไม่รู้ Riley
Grant's dead.
Grant ตาย โอเจสัน โอ้ I'm sorry ฉันขอโทษ
But I found Daisy. I'll find the
But I found Daisy.
Where is she?
Where is she? The safe place.
Take you there.
โอเค เฮ้ยกว่าจะผ่าน เกมนี้แค่จบแน่นอนครับ โอเค Success Island Port Hotel
Daisy told me she's in the cove under the house.
ด็อกเตอร์ สุดหล่อมาหาแล้วนะ ซื้อของก่อน <laughs> ไป Skill Point Recharge อ๋อ วิ่งแล้วเปลี่ยนกระสุนได้ด้วย อ๋อ สุดยอด ไป ลิซ่า ไป ทางลงดีๆ มีให้ลงอยู่นะครับ ผมเคยกระโดดลงไปแล้วตายนะครับ หืม ลิซ่า เอ้ย โอ้ มีการสปรินต์ด้วยนะครับ ผม ผมเป็นคนช่างสังเกตนะ คิดพอดิเชต
Lisa?
ลิซ่า
Daisy!
เดซี่
I made it!
you made it
Oh. Daisy, I'm so
เดซี่ ฉันขอโทษ
Look,
ดู
I'm done crying.
ฉันไม่ร้อง อ่ะ หรือร้องเอ้า
But I found this boat.
ฉันกำลังซ่อมเรือ I ticket of the island ที่จะออกจากเกาะนี้
I have our ticket.
Straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert.
Say the boat expert
But I do need some help.
need some help their power need
This powers the outboard motor.
to our motor
I'll take a look around.
โอเค take look around ฉันจะดูให้ หาให้ อ่า จะหา nice find come on โอเค ต้องไปหานะครับ
Glad you're here. Me too. You really think this boat will work?
มีชู
I grew up with boats. Really?
ไป โอเค หาในเขตหน้าน้ำแปซิฟิกเหนือ ชึบ อืม หา หา โอเค เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค หาให้ได้แล้วนะครับ เอาไปคืนน้องเดซี่เขา เดซี่ เดซี่ อืม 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 ไม่อยากกินยานี่เลยผมเคยกินแล้วนะครับ
Hey, you found it.
I found and
And since you're carrying it,
carrying รับโอเค ไปขาย โอเค Tell me again อ๋อ
priming the ignition.
Agility Event
Are you done yet?
อ่า อืม
Yes. Great.
เยี่ยม we
Take it from here.
we can from
You might want to check on Lisa before you go.
อืม ไปหาน้องลิซ่าดีกว่า อ้าว จำผิดปุ่ม จำปุ่มเป็นของเทลรันเนอร์ไปแล้ว
Every night I dream I'm in Hollywood, and when I wake up here.
ทุกคืน ฉันฝัน
I'm sorry.
ฉันขอโทษ Miss your shoot
It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving.
Default for skydiving the
The important thing is we're both safe.
important
You saved me.
but you are save me เธอช่วยฉัน
I
because อือ ฮึ
What I need now is an action.
what you need action plan
Okay, I find Riley and her other friends.
โอเค ฉันจะช่วยไล ลี่ or other friend you stay โอ้โห
You stay here and help Lisa.
I nearly didn't make that escape.
เรา make to escape
Lisa, I've got this.
หนี ลิซ่า I'm got this
Don't worry.
don't worry ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> รอยสักเป็นแนววัดดาวเลย
Be careful.
Be careful succeed keeping busy ไม่กินแน่นอนนะ ไอยานี่ไม่แดกแน่นอนหลอน กินจนไม่มีจะให้กินต่อ ขอจบ part นี้เพียงนี้เลยนะครับ โอ้
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Down and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on that pole.
Okay. If you came to party tonight, I need y'all to get y'all drinks in the air. Get your Ciroc bottles in the air.